또 다른 늑대들이 보더라. 너무나 완벽한 내 여자라. 품속엔 부드럽게 너를 안고 너만을 위해서 나는 약속해지고 결국엔 하는 자가 없게 됐니. 자리가 없으니까 그냥 돌아가. 화장품 소리야 그러니까 그만 봐.
มีสถานที่สี่ 누나도 아직 유럽 나는 내 가슴에 와이셔츠 타투처럼 bustin' and bustin' 또 하고 싶은 것도 많아. 처럼 결리야 오예 아껴줄게 공주처럼 누나 곁에 늑대들 때문에 I wanna be your 진동개 내 때문에 풀어주고 하는 stop stop 해줘. 남자는 똑같 다른 말고 다른 애는 다른 애는
움직할 수 없어 babe. 나는 무거워져 깨끗이만 해. 네 목소속에 너의 진실 너 있는 채 yeah. 내게 닿고 싶은데 그저 궁금한 이 어둠 속에 자꾸 가라앉아 같은 곳에 그곳에 yeah. 네 안에서 점점 난 잊혀져 가 널 머물러 있는 네 사랑한 내
เยอะอยู่นะ ห้านาทีแล้ว
나는 지쳐가 나 혼자서만 꿈을 꾸고 있나 봐. 세게 흔들어 나를 깨워주겠니 깨워주겠니. 그를 이어가 멈춘 나의 초침이 이제 네 안에서 나를 놓아주겠니 놓아주겠니. I'm trapped, I'm trapped, I'm trapped. Oh, I'm trapped. Yeah.
คำถามประมาณนี้
혼자서만 꿈을 꾸고 있나 봐. 세게 흔들어 나를 깨워주겠니 깨워주겠니.
อัพอัพรูปไปแล้ว ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับทีม The Last Remember ค่ะ อย่าเพิ่งลงนะคะ พอดีว่า คือ คือเมื่อกี้ พี่โบอยคะ สังเกตได้ยินตั้งแต่ทีมแรก
ไม่มีไมค์ให้กับ
แต่พอดี ทีมแรกลงเวทีไปก่อนนะคะ เรียกตามไม่ทัน เมื่อกี้ตะโกนว่าอะไรนะคะ เมื่อกี้
เมื่อกี้เมื่อกี้ตะโกนว่าอะไรนะคะ
ตอนที่กำลังเต้น cover เมื่อกี้ค่ะ
อะไรอะไรอีอีคะ
อ๋อ อี เอ็กโอ คืออะไรคะพี่โป๊ย คือปกติก็จะแบบนาลีแพรวาไม่ไม่เคยเต้น cover กับเขาก็รำอย่างเดียวอะค่ะพี่โป๊ยก็
ค่ะไม่ทราบว่าสี่ท่านเนี่ยเต้นเกาหลีเป็นทุกคนแต่พูดภาษาเกาหลีกันได้หรือเปล่าคะ
하나 둘 셋. 안녕하세요. The Last Remember입니다. 안녕하세요. 아이스입니다. 안녕하세요, 입니다. 안녕하세요, 벌감이야. 안녕하세요, 케이티입니다.
คือ หลังจากคำว่าอันยองฮาเซโย พี่อิงก็แปลไม่ได้แล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้พี่อิงเตรียมคำถามมา คือไม่รู้ว่าภาษาเกาหลีถ้าจะชมประโยคสักประโยคนึงว่าพิธีกรคนนี้น่ารักจะจะพูดว่ายังไงล่ะคะ
귀엽다입니다.
ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับทีม The Last Remember ด้วยค่ะ
ประกาศไปยังดาวเดือนทุกคนนะคะที่ลงทะเบียนแล้วนะคะ ขอเชิญให้มาเออรอที่ข้างเวทีด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ มีเพียงแค่สาม